สิพามาเบิ่งต้นอันนี้ บ้านเฮาอาจสิเอิ้นว่าต้นบักเอ็นอา มันก็สิมีพืชอีกตระกูลหนึ่งนะ มีอีกแบบหนึ่ง ที่บักก้นถ้วย บักก้นถ้วย ลูกโทะอิหยังก็ว่ากันไป แถวจันทน์ ระยอง จันทน์ ตราดนี่ เขาสิเอิ้นว่าใบพรวด เขาสิเอาใบมันนี่ เนี่ย เอาใบมันนี่ไปตัด ตัด ตัด แล้วไปตากแดด เอามาม้วนยาสูบ เนี่ย เขาเอิ้นใบพรวดนะ ระยองใบจาก จันทน์กระดาษ ตราดใบพรวด <laughs> นะ เอาไปสูบยาสูบยาเส้นนี่ นี่ ใบมันนี่ เอ็นอา นี่ต้นเอ็นอา หรือต้นบักก้นถ้วยก็สิเป็นต้นคือกัน พืชตระกูลเดียวกัน ใช้แบบเดียวกัน ใช้ได้คือกัน หน่วยมันก็สิกินได้ บักก้นถ้วย บักลูกโทะ ลูกเทอะ อิหยังก็ว่ากันไป แล้วแต่สิเอิ้นนะ นี่ละ นี่ละ เอ็นอา นี่ละ อาตมาก็งงๆ แถวตระการพืชผลสิมีบ้านเอ็นอา อาตมาก็งงตั้งแต่กี้ เอ็นอา มันเป็นอิหยังวะ เอ็นอา เอ็นอา มีหยัง มีแนวเดียวเท่านั้น หำเท่านั้นแหละ เอ็นอา <laughs> แต่ก่อนมันคือจั่งซี้ แม่นหยังวะ เอ็นอา เอ็นอา แต่ว่าฮู้จัก อ๋อ ต้นนี้ ต้นเอ็นอา คือต้นพรวดนั่นแหละ แถวจันทน์ระยองเนี่ยเขาเรียกต้นพรวด เอามาม้วนยาเส้นยาสูบได้นะ แค่นี้แหละ